ครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่กำลังอยู่ที่ในบ้านเรือนนะครับ ว่าวันนี้เรามีการแข่งเรือที่ท่าเรือเทศบาลนครอุบลอยากให้พี่น้องมาชมนะครับ ว่าเราไม่ได้จัดมาประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ปีนี้เราจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ เรือมีหลากหลายลำนะครับมีแต่เรือดังๆทั้งนั้นอยากให้พี่น้องมาช่วยเชียร์นะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับ วันนี้ผู้ว่าพากย์เรือเองครับ
ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
เชิญชวนพี่น้องครับ โอ้มือนี้มีบุญแห่งเฮือเทศบาลนครอุบลครับเชิญพี่น้องมาเที่ยวนะครับที่นครอุบลราชธานีกับผู้ว่าอุบลคนบ้านๆครับมือนี้พากย์เพื่อให้ฟังความครับ เทวรินออกมาแล้วครับเทวรินเต็มที่เจ้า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 เทวรินกำลังเจ้าอย่างเต็มที่ครับเทวริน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 คุณเจ้าคนหนีคุณเจ้าคนหนีคุณเจ้าคนหนีห้ามหนีห้ามหนีห้ามหนีเทวรินตีเขาจริงตีเขาจริงตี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 เจ้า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  เจ้าหากัน สี่สามสองหนึ่ง เข้าเส้นชัย โดยนะครับ โดยฝั่งของแก้วกระดิ่งทองฝั่งวารินนะครับเป็นคนที่เข้าเส้นชัยอันดับที่